สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ เก้า กรกฎาคมกับดิฉัน อริสาแสนประเสริฐ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ ลินซื่อเจียประธานสหกรณ์ชาวประมงนครไทนาน ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวานนี้ ทีมสืบสวนพบยานพาหนะต้องสงสัยอีกคันในเกาสง และกำลังตามล่าต่อไป นอกจากนี้ขณะค้นหารถที่ถูกขโมย เมื่อคืนนี้ตำรวจไทจงได้ยิงปืน ยี่สิบสี่ นัด เพื่อสกัดจับผู้ต้องสงสัยซึ่งไปติดอยู่ในตรอกทางตัน
ผู้ต้องสงสัยขับรถเข้าไปในซอยตัน เมื่อไม่มีทางหนีจึงขับรถยนต์พุ่งเข้าหาทางตำรวจ ตำรวจรีบกระโดดหลบ แต่ผู้ต้องสงสัยยังคงขับรถชนอีกครั้ง ตำรวจจึงยิงปืนตอบโต้ทันที เมื่อคืนวันที่ แปด กรกฎาคม ตำรวจไถจงได้รับรายงานว่ารถคันดังกล่าวถูกโจรกรรม ต่อมาถูกพบที่เซินกัง จึงได้ตามไปยังที่เกิดเหตุ แต่ผู้ต้องหาขับหนีไปราว ยี่สิบ กิโลเมตร สุดท้ายติดอยู่ในซอยตัน ขับชนตำรวจถึงสองครั้ง ตำรวจยิงปืน ยี่สิบสี่ นัด ผู้ต้องหาได้รับบาดเจ็บที่ขาขวา และถูกควบคุมตัวในที่สุด อย่างไรก็ตาม จากการไล่ล่าในครั้งนี้ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย สี่ ราย
柯姓犯嫌见无路可逃，所以开车冲撞下车盘查的员警，但员警仍奋不顾身，奋勇上前将犯嫌逮捕归案。
คดีของหลินซื่อเจี๋ยประธานสหกรณ์ประมงไถหนาน ทำให้ตำรวจได้ทำการกวาดล้างมาเฟียขนาดใหญ่ ทลายคดีอาญา สาม คดี จับผู้ต้องหา หก ราย และผู้ต้องหาที่มีหมายจับอีก สอง ราย
针对辖区帮派经营、依附为事或赖以为生的行业、容易滋事场所及治安管理处所、路段等实施威力扫荡。
ตำรวจพบผู้ต้องสงสัยจุดไฟเผายานพาหนะที่อาจใช้ในการก่อเหตุอาชญากรรม เมื่อแกะรอยติดตามไปที่นครเกาสง พบรถอีกคันต้องสงสัยว่าใช้ในการหลบหนี จึงลากกลับไปยังนครไถหนานเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน คาดว่าผู้ต้องสงสัยอาจหนีลงไปทางตอนใต้หรืออาจหนีออกไปนอกประเทศแล้ว
สำนักสถิติและบัญชีกลางเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคในเดือนมิถุนายนราคาผลไม้สูงขึ้น ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่าเช่าสูงขึ้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ สองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทะลุ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเพดานแจ้งเตือนของภาวะเงินเฟ้ออากาศร้อนๆแบบนี้หลายคนชอบทานแตงโมคลายร้อน อย่างไรก็ตาม ช่วงนี้ราคาผลไม้ทั้งแตงโมและสับปะรดก็สูงขึ้นเกือบหมด สำนักงานสถิติและบัญชีกลางชี้ว่าราคาผลไม้พุ่งขึ้น ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่ผ่านมา อัตราเงินเฟ้อเดือนมิถุนายนอยู่ที่ สองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดในรอบ สี่ เดือน ค่าเช่ายังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบ ยี่สิบแปด ปี ช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ สองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทะลุ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเพดานแจ้งเตือนของภาวะเงินเฟ้อ ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าไต้หวันจะได้รับผลกระทบจากการเพิ่มขึ้นของราคาไฟฟ้า ค่าเช่า และค่ารักษาพยาบาลในช่วงครึ่งปีหลัง ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อสูงขึ้น บัตรทองการจ้างงานของไต้หวันทะลุ หนึ่งหมื่น ใบ ดึงดูดบุคลากรต่างชาติจำนวนมากมาทำงานในไต้หวัน อย่างไรก็ตาม เอ ไอ ทำให้เกิดสงครามแย่งชิงทรัพยากรมนุษย์ระดับโลก โดยเฉพาะในวิสาหกิจขนาดเล็กและขนาดกลาง นักวิชาการกล่าวว่าอัตราการเกิดน้อยลง และสัดส่วนบุคลากรด้านเทคโนโลยีลดลง ทำให้เกิดการขาดแคลนแรงงานในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีอย่างรุนแรง
บัตรทองการจ้างงาน เป็นบัตรที่มอบให้แก่ชาวต่างชาติที่มีความสามารถ ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อกล่าวขอบคุณบุคลากรที่ทำประโยชน์ให้ไต้หวัน เน้นย้ำการอนุมัติบัตรทองการจ้างงานทะลุ หนึ่งหมื่น ใบแล้ว สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาร่วมแรงร่วมใจกัน อย่างไรก็ตาม ประเด็นเรื่องปัญญาประดิษฐ์ที่กำลังร้อนแรง ส่งผลให้อุตสาหกรรมเทคโนโลยีทั่วโลกต่างแย่งชิงบุคลากรกันอย่างดุเดือด ทำให้บุคลากรในไต้หวันขาดแคลนมากขึ้น
台湾的高科技大厂积极扩厂，那中小型企业在人才上面就受到排挤啊。
นักวิชาการที่เข้าร่วมการประชุมกล่าวว่า อัตราการเกิดน้อย บริษัทต่างชาติดึงตัวไป และสัดส่วนบุคลากรด้านเทคโนโลยีลดน้อยลง ล้วนทำให้ภาวะขาดแคลนบุคลากรรุนแรงยิ่งขึ้น
教育制度的这个僵化，我们理工人才占比的下降啊，甚至理工人才的这个弱化。
不会对 A I 下指令的人，然后教他怎么下对 A I 下指令，从零开始教训练人才，我觉得也有可能是未来需要去发展的方向。
ฝ่ายแรงงานมีความเห็นต่างต่อเรื่องขาดแคลนแรงงาน ทางการเน้นย้ำจะพัฒนาบุคลากรด้านเทคโนโลยี และส่งเสริมให้ผู้หญิงเข้ามามีส่วนร่วม
除了经费的加码，除了啊女性科学家投入我们啊友善的一些措施等等之外，这些都是我们啊在努力的。
กระทรวงแรงงานเน้นย้ำได้ร่วมมือกับกระทรวงเศรษฐกิจและหน่วยงานอื่นๆ สร้างแพลตฟอร์มจัดหางานและเจาะกลุ่มเป้าหมายไปที่คนว่างงาน ผลักดันแผนการอบรมที่เกี่ยวข้อง โดยหวังว่าจะเติมเต็มช่องว่างนั้นได้
คนที่ชอบทำเล็บควรระวัง บางคนใช้นิ้วขยี้ตาหลังทำเล็บ วันรุ่งขึ้นตาเริ่มบวมและเจ็บจนมองไม่ชัด หลังจากรับการรักษาพบว่าเล็บปลอมของเธอได้ขีดข่วนกระจกตา ทำให้ค่าสายตาลดลงเหลือ ศูนย์จุดสาม เท่านั้น
หลังจากที่ทำเล็บที่เกาสง ผู้หญิงคนนี้ได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ แต่การทำเล็บในครั้งนี้เกือบทำให้เธอตาบอด มีรอยขีดข่วนประมาณ ศูนย์จุดสาม เซนติเมตรที่กระจกตาขวาของเธอ เกือบทำให้ลูกตาฉีกขาด และสายตาขวาลดเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดสาม ตาซ้ายมีเลือดออกใต้เยื่อบุตาอย่างรุนแรง เมื่อเดือนกุมภาพันธ์เธอใช้เล็บขยี้ตาเพราะอาการคัน วันต่อมาตาทั้งสองข้างร้อนผ่าว และปวดตาขวา หลังจากไปพบแพทย์ถึงรู้ว่าเล็บข่วนกระจกตา
我有觉得我回到我的角膜，可是当下没有很严重的不舒服，隔天以为会好了，结果隔天反而更明显的不舒服。
จักษุแพทย์กล่าวว่าการทาเล็บอาจก่อให้เกิดสารเคมีตกค้างได้ หากไม่ระวังอาจติดเชื้อแบคทีเรียซูโดโมเนสแอรูจิโนซาที่มือ เมื่อสัมผัสที่ดวงตาอาจอักเสบและระคายเคือง เนื่องจากมือเต็มไปด้วยแบคทีเรียที่ล้างออกยาก เพียงแค่ขยี้ตาก็สามารถทำให้เชื้อแบคทีเรียเข้าตาได้
如果你有眼甲或是有长的指甲，它都是属于一种叫做人工指甲。那其实它的硬度会非常的硬，所以你如果是说，哎，拿来抓痒或是怎么样，它其实很容易抠伤皮肤。
ครูสอนทำเล็บแนะนำว่าควรหลีกเลี่ยงไม่ให้เล็บโดนบริเวณที่ดวงตา แนะนำให้ใช้ปลายนิ้วสัมผัสแทน และยังเน้นให้ช่างทำเล็บต้องฆ่าเชื้ออุปกรณ์และมือก่อนทาสีเล็บให้ลูกค้า เพื่อป้องกันการติดเชื้อ
สหภาพแรงงานซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ประเทศเกาหลีใต้เริ่มการประท้วงเป็นเวลา สาม วัน ตั้งแต่วันที่ แปด กรกฎาคม เนื่องจากสหภาพแรงงานเรียกร้องให้ขึ้นค่าแรง แต่การเจรจากับผู้บริหารไม่ประสบความสำเร็จ นี่ถือเป็นการนัดหยุดงานประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดที่ซัมซุงเผชิญในรอบกว่าครึ่งศตวรรษนับตั้งแต่ก่อตั้ง สหภาพแรงงานซัมซุงของเกาหลีใต้ประกาศหยุดงานประท้วงเป็นเวลา สาม วัน เริ่มวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมา แรงงานหลายพันคนรวมตัวกันที่หน้าโรงงานซัมซุงในเมืองฮวาซองกรุงโซล นี่เป็นครั้งแรกที่ซัมซุงเผชิญกับการประท้วงครั้งใหญ่ในรอบ ห้าสิบห้า ปี นอกจากเรียกร้องให้ปรับเพิ่มเงินเดือนและวันลาประจำปีแล้ว สหภาพแรงงานยังเรียกร้องขอความโปร่งใสในระบบการให้โบนัสอีกด้วย สหภาพแรงงานซัมซุงมีสมาชิกประมาณ สามหมื่น คน คิดเป็นหนึ่งในสี่ของพนักงานชาวเกาหลีทั้งหมด สหภาพแรงงานชี้ว่ามีประมาณ หกพันห้าร้อยสี่สิบ คน ตอบรับการนัดหยุดงานในวันแรก พร้อมเตือนว่าอาจพิจารณานัดหยุดงานรอบต่อไปหากบริษัทยังไม่ตอบสนองต่อข้อเรียกร้อง ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้ค่ะ จากกันด้วยภาพนิทรรศการตุ๊กตาบาร์บี้ที่อังกฤษ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ